สวัสดีค่ะชาว Stand on Stage พบกันอีกแล้วนะคะกับ EP นี้เนาะที่เราจะมีแขกรับเชิญมานั่งพูดคุยกันนะคะกับเรื่องราวของการลดน้ำหนักนะคะซึ่งวันนี้แขกรับเชิญของเรานะคะคือคุณนิตยาพี่สาวของดิฉันเองค่ะทักทายท่านผู้ชมหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังค่ะ
ค่ะอันนี้นะคะคุณนิตยาก็เป็นแขกคนแรกของ EP ที่ 1 ของ Stand on Stage Channel ของเรานะคะครั้งที่แล้วคุยกันไปเนาะกับเรื่องของคนไข้มะเร็งใช่ไหมคะมารอบนี้เนาะคุณนิตยาก็มีกิจกรรมพิเศษวันนี้เราจะคุยกันเรื่องอะไรนะคะ
เรื่องการลดน้ำหนักค่ะ
อ๋อตอนนี้คุณนิตยาเข้าโครงการลดน้ำหนักอยู่ถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
ทำไมถึงสนใจที่จะลดน้ำหนักคะ
เพราะว่า
มองกล้องค่ะ
การที่เราอ้วนทำให้เป็นมะเร็งอะค่ะ
เนาะจากคราวที่แล้วที่เราบอกว่าเพราะว่าเราอ้วนทำให้เราเป็นมะเร็งเราก็เลยต้องมาควบคุมน้ำหนักถูกต้องไหมคะแล้วการควบคุมน้ำหนักครั้งนี้ต้องทำอะไรบ้างคะ
ก็ คือไม่ทานพวก ขนมอะไรเงี้ยค่ะ พวกของหวานเนี่ยค่ะ
ซึ่งเป็นของโปรดของเราถูกไหม
ก็ ใช่
ก็คือเราลดอาหารที่เป็นอาหารหวานเนาะอาหารที่หวานจัดอาหารที่มันจัดมีแป้งเยอะจัดใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ฝืนความรู้สึกมากไหมคะ
ฝืนค่ะ เพราะว่าคือกินทุกวัน <chuckles>
เคยกินทุกวันแล้วมันชอบ
แล้วมันต้องลดอะค่ะ
แต่ว่ามันก็จำเป็นที่ต้องทำใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋ออันนี้ทำมาได้กี่วันแล้วคะ
โอ้ทำมาได้เกือบเดือนแล้วอะค่ะ
เกือบเดือนแล้วเนาะแล้วผลที่ได้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็น้ำหนักก็ลดลงไปมั่งนิดหน่อยค่ะก็ดีกว่าไม่ลด
อ๋อ
ดีกว่าไม่ทำอะไรเลย
กำลังเริ่มต้นขึ้นเนาะใช่ไหมคะเราไม่กินของที่เราชอบแล้วเราทำอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ใช่ เราก็พยายามไปเดินอะไรเงี้ยค่ะ ทำกิจกรรม อย่างอื่นน่ะใช่
ใช้พลังงานเนาะมีเดินด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
ซึ่งอันนี้เราอยู่ในโครงการของ Amway นะคะซึ่งเป็นโครงการลดน้ำหนักนะคะพิชิตฝันไปญี่ปุ่นกันเนาะถ้าเกิดว่าเราสามารถลดน้ำหนักได้เยอะนะคะติดระดับต้นๆของประเทศเราก็จะสามารถไปญี่ปุ่นกันเนาะอันนี้ก็เป็นรางวัลพิเศษเนาะแต่ว่าสิ่งที่เราต้องการจริงๆคือเรื่องของสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงใช่ไหมคะซึ่งในโครงการนี้ก็จะต้องมีการใช้ผลิตภัณฑ์
ค่ะ
Amway ด้วยคุณนิตยาใช้ผลิตภัณฑ์ Amway ในมื้อไหนบ้างคะ
ก็ทุกมื้ออะค่ะ แต่ว่ามื้อกลางวันคือเขาให้เราทานข้าวได้ แต่ว่ามื้อเช้ากับมื้อเย็นน่ะ เขาให้กินผลิตภัณฑ์ของ Amway ค่ะ
ก็คือเป็น shake เนาะ
ใช่ค่ะ
เราดื่มเป็น shake นะคะมื้อเช้ากับมื้อเย็นส่วนมื้อกลางวันก็คือเรารับประทานอาหารปกติเนาะซึ่งอาหารปกติของเราก็ต้องเลือกบริโภคด้วยถูกไหมคะกินอะไรบ้างคะปกติที่ผ่านมา
ใช่ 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 ส่วนมากก็จะกินพวกกินข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะ
กินข้าวไรซ์เบอร์รี่เนาะแล้วกิน
แล้วก็กินพวกของ ต้มๆอะไรเงี้ยค่ะ
เป็นของต้มหลีกเลี่ยงของที่เป็นของผัดของมันของทอดเนาะซึ่งอันนั้นก็เป็นของโปรดของเราอีกเช่นกัน
ค่ะ ไม่ของมันของทอดหนูก็ไม่ค่อยชอบอยู่แล้วของมันอะ
อ๋อโอเคค่ะคุยกันต่อนะคะกับเรื่องมื้ออาหารของคุณนิตยารับประทานอะไรบ้างนะคะมื้อเช้า
มื้อเช้าก็ทานเป็น Nutrilite อะค่ะ ที่อาหารที่เป็นผงชงๆอะชง
เป็นเช็ค เขาเรียกว่า shake มื้อเช้ากับมื้อเย็นถูกไหมแล้วก็มื้อกลางวันก็กินอะไรก็ได้เนาะ
ตัวนั้นนะ ค่ะ ใช่ ใช่
ซึ่งอาหารที่เรากินมีอะไรบ้างนะคะมื้อกลางวันอาหารปกติที่เรากิน
ก็เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ แล้วก็เป็นกับข้าวพวกต้มเนี่ยค่ะ หรือไม่ก็เป็นไข่ตุ๋นอะไรเงี้ยค่ะ
อาก็หลีกเลี่ยงอาหารประเภทที่เป็นของหมัดของหมักเอ๊ยของผัดของทอดของมันเนาะซึ่งมันก็จะทำให้เรามีไขมันในร่างกายที่สูงเกินไปเนาะก็เป็นของต้มนะคะเป็นของนึ่งหรือว่าเป็นของย่างแทนเนาะอันนี้ที่ผ่านมารู้สึกอึดอัดหรือว่าทำแล้วรู้สึกไม่สบายตัวไหมคะ
เป็นของ อา มันสบายตัวสิมันเพราะว่า มันไม่ทำอะไรเอาไม่อะไรหนักๆเข้าร่างกายอะค่ะ
อาเออก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเนาะที่ทำให้รู้สึกว่าร่างกายมันสบายไม่ได้เอาของหนักของหมักของผัดของมันเข้าร่างกายเนาะเออก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะแล้วออกกำลังกายร่วมด้วยไหมคะ
ส่วนมากไม่ค่อยได้ออกแต่ว่าเดินเสียมากกว่า
อืมเนาะซึ่งในโครงการนี้ก็จะมีเรื่องของการนับก้าวด้วยนะคะเราก็เชื่อมกับแอปพลิเคชันต่างๆที่อยู่ในระบบของโทรศัพท์ไม่ว่าจะเป็น iOS หรือว่า Android ก็สามารถเลือกได้นะคะซึ่งในเรื่องของการออกกำลังกายเนี่ยจะทำหรือไม่ทำก็ได้แต่ในโครงการเนี่ยก็รณรงค์เนาะให้เดินอย่างน้อยวันละ19,000นะคะซึ่งที่ผ่านมา19,000เหมือนจะง่ายเนาะแต่ก็ไม่ง่ายนะคะที่ผ่านมาก็เมื่อวานนี้เดินได้กี่ก้าวนะคะ
2,000 กว่าใช่ไหมคะ
อา ประมาณ1,000-2,000ก้าวเนาะซึ่งถ้าเกิดเราจะเดินให้ได้19,000จริงๆก็เรียกว่าเป็นความท้าทายแบบหนึ่งเหมือนกันที่ถ้าเราสามารถทำร่วมด้วยได้ก็จะเป็นความแข็งแรงนะคะที่คงทนถาวรเนาะสุดท้ายนี้อยากฝากอะไรให้กับคนที่อยากจะลดน้ำหนักบ้างคะ
ก็ ค่อยๆค่อยๆเริ่มไปก็อย่าหักโหมค่ะเพราะว่าทำอะไรที่มันฝืนแล้วมันจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จมันต้องค่อยๆทำอะค่อยๆปรับค่อยๆลดเอาค่ะ
อืม ใช่ๆก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการปรับพฤติกรรมในการบริโภคเรื่องของโภชนาการรวมถึงการออกกำลังกายด้วยนะคะก็หวังให้ทุกคนนะคะสามารถลดน้ำหนักได้อย่างมีความสุขนะคะแล้วก็สุขภาพดีนะคะแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้นิตยาด้วยนะคะว่าจบโครงการนี้60วันแล้วจะลดน้ำหนักไปได้กี่กิโลนะคะแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้านะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ
ค่ะบ๊ายบาย